ไก่ออกแม่ไก่ออกไข่วันละฟอง เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่ เธอคือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างแสนงาม เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่ เธอเตรียมพร้อมออกไข่ออกไข่วันละฟอง
ปีนี้เราเปลี่ยนนะคะ เรื่องราวเราเปลี่ยนแปลงนะคะการมอบรางวัลให้เหมือนกัน แต่วันนี้เราให้สำหรับคนที่มาลงทะเบียนเช้า
ฉันนั้นได้พึ่งเธอ กินอาหารอร่อย
นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆที่มาลงทะเบียนก่อนเนี่ยจะได้เปรียบนะคะ
กินอยู่ทุกๆบ่อยฉันคอยเธอทุกวัน ฉันนั้นได้พึ่งเธอ กินอาหารวันใหม่
เพื่อให้ต้นไม้งอกงามและเจริญเติบโต ให้ดอกไม้ผลิผลที่สมบูรณ์และเป็นประโยชน์ ชาติก็เหมือน กันที่จะต้องมีเด็กที่มีความพร้อม ที่จะทำงานต่อจากคนรุ่นก่อน และเป็นหน้าที่ของเราทุกคนทั้งภาคราชการและภาคเอกชน ที่จะต้องร่วมมือกันในการดูแล และบำรุงรักษา เพื่อให้ลูกหลาน ของพวกเราทุกคน จะได้เป็นทรัพยากรที่มีค่า มีความคิดสร้างสรรค์มีความรู้และใฝ่รู้ มีความเฉลียวฉลาด และ เชิดชูความดีงามของคุณธรรม ดังคำฝันวันเด็กแห่งชาติประจำปีนี้
เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่ เธอคือคุณแม่ไก่น้ำใจช่างแสนงาม เธอตื่นเช้าตลอด เธอต้อนรับวันใหม่ เธอเตรียมพร้อมเอาไข่ วันละฟอง